ฮัลโหลเธอฮัลโหลเธอได้ยินเขาเปล่าฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ยิน
ทำไมไม่ได้ยินวะ
ก็ไม่ได้ยินอ่ะพูดอะไรเนี่ยฟังไม่รู้เรื่อง
ต้นไม้มันหาย
มึงหยุดทำลายป่าไม้สักทีได้ปะไม่รักโลกก็ไม่ต้องทำลายโลกขอร้อง
<laughs> รับบทเป็นคนแบบว่ารักโลกเหรอ
กูรักมากนานแล้วครับ
นี่รักมาตั้งนานแล้วด้วย
ไม่รักโลกก็อย่าทำลาย
อ๋อเจอกูทำลายอ่ะ
เฮ้ย
เจอกูทำลาย
อืมแล้วแต่เลย
นี่ไง
แล้วแต่เลยถ้าคิดจะทำแบบนี้
<laughs> ทำไมอ่ะ
ถ้าคิดว่าสิ่งที่ทำมันดีอยู่ก็ทำต่อไป
ปิ้งอะไรเธอในครั้งนี้เว้ยเธอเดี๋ยวเราจะมาตีโรงงานกันนะในครั้งนี้เว้ยเดี๋ยวเขาจะแบบว่าพยายามทำให้เธอได้ผลจากโรงงานให้ได้เลยเว้ยเธอต้องแบบทำ damage เยอะๆจากโรงงานนะเข้าใจปะ
ไม่
เข้าใจเถอะเข้าใจทันทีแบบพูดครั้งเดียวแล้วรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเธอเขามีอะไรจะบอกเว้ยเธอเขาไปเปลี่ยนเผ่ามาด้วยเป็นเผ่าเธอเห็นอะไรบนหัวเขาไหม
ไม่ ไม่เห็น
เนี่ยมันงอกอยู่เนี่ยมันงอกอยู่เนี่ย
มีเขาด้วย
แล้วเขาอยากจะบอกว่าตอนกลางคืนใช่ไหมเธอมันคือถิ่นของเขาเลยเว้ยเขาสามารถแบบว่าดูดเลือดได้ด้วยนะแถมเขาวิ่งเร็วด้วยดูดิวิ่งเร็วด้วยและยิ่งเปิดเผ่าโอ้โหเร็วขึ้นไปอีกและเผ่าของเขาแบบว่า
เกินไปปะ
มันทำให้ skill แบบ cooldown ไวอ่ะ
เกินไปไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เฮ้ย เฮ้ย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 
เนี่ย cooldown ยังไม่ทันเสร็จอ่ะก็ใช้แบบได้อีก skill หนึ่งแล้วอ่ะคอถอด้
เย
โกงเลยโกงเลยเลยสิเป็นไงตื่นเต้นปะกับการที่แบบมีเขางอกอยู่มาบนหัวเธอ
เจ็ดเค
ต้นไม้มึงกูโดนทำลายโดนทำลายต้นไม้
เป็นอะไรมากปะ โกรธก็ทำลายต้นไม้กูเป็นอะไรมากปะ
ก็กูรู้ไงว่ามึงรักต้นไม้
โกรธก็มาลงที่ต้นไม้
เอาล่ะเธอในครั้งนี้เราจะมาพยายามตามหาผลแรกันเว้ยเธอซึ่งเธอเชื่อป่ะว่าเธอแบบจะได้ผลแรเขาเชื่อว่าดวงเธอมันได้นะเว้ย
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
เชื่อเถอะถ้าสมมติเธอเป็นคนตีแล้วได้อะเธอจะเป็นคนแบบได้ผลดีๆแน่นอนยกเว้นเขาถ้าเขาตีแล้วเขาจะไม่ได้เว้ยเธอเอาล่ะเธอไปเดี๋ยวเราไปเริ่มตีโรงงานกันเลยดีกว่านะ
ไม่เชื่อ
เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบ ID Pass หรือจะเป็นการเติมแบบเซิร์ฟเวอร์ VIP ขั้นต่ำแค่ 20 บาท และยังบริการกด game pass rate 7 มีอะไร map อะไรบ้างขึ้นมา เอามา All Star Blox Fruits King Legacy หากใครสนใจดูเว็บ Lawa Bux ได้ที่ใต้ล่างคลิปเลย ใครอยากได้คอมดีๆ ใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน iHAVECPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ IT ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน
มาเธอเนี่ยระหว่างรอโรงงานเกิดเว้ยแล้วรู้ป่ะอันนี้มันคือสัญญาณของแบบว่าโรงงานมันใกล้จะเกิดเว้ยเธอนั่นก็คือผลมันเกิดแล้วเว้ย
ใช่เหรอ อะไรแล้วจะมาติดกูทำไม
<laughs>
ไป
อันนี้เป็นการที่ทำให้มึงพุ่งเร็วมากยิ่งขึ้นเว้ยเธอ นี่พุ่งอย่างเร็วอ่ะ ไรอ่ะเธอตามเขามาหาผลกันดีกว่าเนี่ยผลมันเกิดเธอ
เอากูเปิดเผามึงหายไปไหนเนี่ย
มันเกิดแบบเกิดใกล้ๆด้วยนะใกล้ๆแถวๆนี้มาเร็วตามมาสเก็ตมาดิเธอสเก็ตมาเร็วสเก็ตมาสเก็ตมาเฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ dash ไงเธอเจอกู dash เนี่ย20 เมตรมันเกิดอยู่แถวๆนี้ กูเจอแล้วเธออย่าเพิ่งตีนะเธอดูดิ เธอมึงเห็นไหมหน้าผลหน้ามึงดู ผลอะไรอ่ะผลอะไรอ่ะเธอมันคือผลอะไร
ไม่รู้
อ่านดิอ่านตรงผลหน้า
อะไรนะ
อ่านตรงผลไงเขาว่าน่าจะเป็นผลบาเลียอ๋อดอ
ดอ อะไรอะไร
เนี่ยเธอลองเอาผลดอมาให้เขากินดิ
กูไม่ให้กูจะไปทิ้งลงน้ำ
อย่าเอามา นี่กูวิ่งเร็วนี่เปิดเผ่าเฮ้ย
เปิดเผาเหมือนกันกูเปิดเผาเหมือนกันกูเปิดเผาเหมือนกันอ่าได้
<laughs>
อ่าได้ได้
อะไรอ่ะ
ได้ ได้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 
ไป เธอ ระบำดาบกับกูเปล่าระบำดาบกับกูเปล่ามากูฮิวเลือดไว้ด้วยนะกูเปิดเผ่าเนี่ยกูฮิวเลือดไว้ด้วยฟันดาบกับกูเอาผลมาเธอ
มึงก็หยุดตีกูดิ ให้กูฆ่าก่อนตัวหนึ่ง
เธอคิดจะมาปั๊มข้าวหัวกับเขาอย่างเงี้ยเหรอนี่
เร็วเร็วเร็วให้กูฆ่าก่อน
เอามาดิมา แค่นี้ข้ามึงยังไอ้นี่เลยอ่ะแม่งนูบอ่ะ โคตรนูบอ่ะ เธอมึงอยู่ใกล้ๆมึงยังตีไม่โดนเหรอ
<laughs>
อะไรวะ
เย้
<laughs> เนี่ยเธอเอาผลมา give me give me give me เขาอยากเล่นผลประตูมานานมากๆเลยเว้ยเธอผลประต
เธอพิมพ์ดิมีพีท
ู อะไรนะ
<laughs> เธอพิมพ์ดิพิมพ์ดิเดี๋ยวให้กิฟมีพีท
<laughs> Give me peace <laughs> Give
<laughs>
me peace เดี๋ยวเขากินโชว์เลยเว้ยเธอเขาจะเอาผลประตูนี้ไปเล่น นี่มันสามารถใช้โจมตีได้ด้วยซึ่งมันสามารถใช้โจมตีได้แค่ skill เดียวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
มันทำให้มึงค้างเว้ย
ทำอะไร ไปไหนแล้วอ่ะ
หายไงเจอกูหายเอาล่ะเธอไปเดี๋ยวเรารอจนแบบว่าโรงงานเกิดกันดีกว่านะเธอนะเนี่ยแม่งเกิดแล้วเธอและแม่งก็เกิดพร้อมผลปีศาจเกิดด้วยนะคือแม่งแบบ
<laughs> เธอก็ไปเอาดิ
เอ้ยก็คือแบบขอตีนหนึ่งได้ปะล่ะ
ไม่ได้ไปไม่ตี
ตอนแรกเขากะจะใช้ผลประตูตีไว้เธอแต่กลายเป็นไปไปมามากลายเป็นผลประตูเขาแบบ ขอเล่นเป็นผลมังกรแทนดีกว่านะไปเดี๋ยวที่เหลือเธอตีเลยนะครึ่งหลอดเขาไปหาผลกันผลมันอยู่ตรงไหนวะ
ไปเลย
เอ้าสรุปจะให้กูหาหรือไม่หา
ไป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 
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ก็ไปดิ
ก็มาแล้วอ่ะเฮ้ยผลทราย ผลกากแม่งโรงงานก็เกิดผลก็เกิดสุดยอดมาแล้ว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 จะให้เขากินผลทรายด้วยปะเนี่ยเดี๋ยวเขากินผลทรายด้วยเลยแล้วผลทรายมาโจมตี เธอเคยเห็นโรงงานโดนจับปะ อู้ <laughs> เธอเห็นปะก้อนมันใหญ่มากๆ
ทำไมอะ
เมื่อกี้เธอเห็นปะก้อนมันใหญ่เลยอะ แบบใหญ่มากเอ้ยรอบนี้เธอได้ผล
เขาได้ผล
เฮ้ย very good มากเธอได้เป็นผลอะไรอ่ะ เอาจริงดิ
กินดิอะ
ไม่เอาผลทรายมันยังดีกว่าเลยเธอ
เอา
ไม่เอา
เอาไป
ไม
ให้
่
ไปละ
โยนให้มอนดีกว่าเดี๋ยวดูนะมอนมันจะเอาหรือเปล่า ดูดิมอนยังไม่สนใจอ่ะเออมันยังไม่สนใจอ่ะจับแม่งเลยนะ
มันจะเอาเธออะ <chuckles> เป็นก้อนให้
ทิ้งแม่งเลยแล้วกันกูจะเอาไปทิ้ง
โอ้ย
กูจะเอาไปทิ้งเธอตามเข้ามาดิเดี๋ยวเขาจะทิ้งโชว์เลยเว้ยเธอจะโดดขึ้นมาตรงนี้ถึงมะเนี่ย เออเผยทิ้งทั้งตัวเนี่ยเขาจะโยนทิ้งเลยนะ
ไม่กินโอ้ย
<laughs> โยนทิ้งไปแล้วผลกากเธอไม่เอาผลน้ำมันราคาแค่ไม่กี่
มัน
Robux เองเธอ <laughs> ไม่ เอาล่ะไปเดี๋ยวเราไปตีโรงงานกันต่อเลยดีกว่าไปเธอไปตีโรงงานดีกว่าเวลานี้มันจะเกิดอะเธอแม่งชอบเกิดแบบว่า ผลแม่งก็เกิดตามด้วยเธอเนี่ย600 เมตรอะ step เดิมเลยแม่เธอแบบว่าเธอเข้าไปตีแล้วเขาก็ไปตามหาผลอะไรอย่างเงี้ยโอเคเธอจะได้เป็นคนแบบได้ผลด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
อะไรอะอะไรอะ
อะไร
อะไรเธอดูหน้าเขาดิ
อะไร
<laughs> เนี่ยหน้าเขายิ้มแย้มเวลาจะได้ตีโรงงานเนี่ยเธอ
ไม่ดูจะไปตีโรงงานแล้ว
เอ้าอะไรวะจูนี่อ้าวมันใช้ตีโรงงานไม่ได้เหรอวะ ไอ้นี่มันใช้ตีโรงงานไม่ได้เหรออ๋ออย่างนี้ได้อยู่ เฮ้ยใช้ตีโรงงานไม่ได้ทำไมมันใช้ skill ไม่ได้วะนี่เดี๋ยวกูเอาทรายเธอดูนะ
โอ้ยมันมีโล่พอดี
<laughs> อะไรวะมันก้อนอย่างใหญ่เลยอะเธอ
จะโชว์ซะหน่อย
เออกำลังจะโชว์แบบโชว์ทรายก้อนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ปกติได้ไม่ใช่เหรอ
นี่ไง นี่ไงได้ละเดี๋ยวก็ไปตามหาผลเด้อไอเธอรีบๆหาแล้วกัน
รีบหาอะไรรีบตีป่ะ
เอ้ยรีบๆตี เฮ้ย500 เมตรอะขี้เกียจเริ่มขี้เกียจหาแล้วไม่หาละ
<chuckles> หาไปอย่าเรื่องเยอะ
เกี
พีหาไป
ยจหา
พีบ
เอากูกำลังจะตี
ไม่ อย่าตีกูตีเองไป
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ไป
ไม่กูจะอยู่ตรงนี้กูจะตีโรงงาน
ไป
เอาแล้วกูได้
ไอพีมกูตีต้องเยอะ
กูได้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยกูตีเยอะมากเลยนะ
กูได้ได้ไงอ่ะ
กูบอกแล้วให้มึงไป
ไอ้เขาไม่ควรได้ด้วยซ้ำอันเนี้ยผลที่ได้มาเนี่ยเธอดู
โอ้
อ่ะเธอเอาไปกินไหม
ไม่กิน
ทำไมวะไม่เป็นไรเอ้ยยังมีตามหาผลปีศาจอยู่นี่หว่าเนี่ยเดี๋ยวตามหาผลปีศาจก็ได้เธอเดี๋ยวเขามากลับมาพร้อมกับไอ้นี่เลยแบบผลโหดๆเลยเว้ย
รอนี่แหละ เย้จริงวะเนี่ย
ไม่จริงอ่ะ นี่ไงเธออีก130เมตรเนี่ยจะถึงแล้วน่าจะก่อนนี้แหละ 90เมตร
เย้
แล้วเดี๋ยวกูได้ผลปุ๊บกูจะโยนทิ้งเลยเว้ยเธอ
อ่าโอเค
อุ้ยได้ผลดี ผลแสงแม่งผลดีกว่าตีโรงงานอีกอะทำไมรู้สึกว่ารอบนี้ที่เรามาตีโรงงานเธอแม่งอย่างเกลือ
อุ้ย
นี่ได้ผลแสงมาโคตรดีเธอเดี๋ยวเขากินเลยนะเดี๋ยวเขากินเลยเขากินเลยโอ้โห
เฮ้ย กินเลย กินดิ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 
แบบผลดีจัด กินแล้วเนี่ยกูใช้ผลแสงบินมาด้วยรู้สึกว่าผลที่เราตามหาเธอแม่งดีกว่าโรงงานอีกเอ้ยนี่ไงมึงไม่เห็นกูเหรอเนี่ยกูบินมาแล้วเนี่ย
ใช่
เป็นผลแรกที่กูเวกเลยนะ
เออ
ไปเธอเดี๋ยวเราก็แบบไปตีโรงงานโลสุดท้ายกันเลยดีกว่าเธอดูหน้าเขาดิ
ไหนอะ
ดูหน้ากูดิ
ไหนวะ
นี่ไงหน้า Roblox เขาเนี่ย
อ๋อ <chuckles>
Yes, sir. Yes.
อันนี้เขาเปลี่ยนอาวุธด้วยนะเธอเป็นอาวุธไอมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ
โคตรเท่
Spiky Trident พุ่งได้ด้วยจริงพ่งได้ด้วย
จริงไหมเนี่ย เจุ๊ เกินปุยมุ้ย
เท่จัด เท่จัดอันนี้ตอนกลางคืนพอดีเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะโชว์พลังของเผ่าของเขาให้ดูเว้ยเป็นไงเขาวิ่งเร็ว
ไม่ ไหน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 
อันนี้เขาวิ่งเร็ว
มองไม่เห็น
แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บดูดิอันนี้มันลด cooldown ได้นะแป๊บนึงนะมันจะทันป่าวะ
ดูอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
วิทัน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 
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเขาเปิดเผ่าแบบว่านานมากเว้ยตั้ง10 วินาทีนะ
เช็ด
ระเบิดตู้มเนี่ยมันจะมาแล้วผลก็เกิดด้วยเธอ
ไปดิ เฮ้ยเธอเมาส์เขา
เอาเมาส์หลุด
เมาส์เขา
เมาส์หลุดเนี่ยไปเดินไปเดินไปเลยเธอไม่ยอม ally เขาอะมันไม่ยอมรับอ่ะ
ไปเลยเอ้ากูหาปุ่มไอ้นี่ปุ่มวิ่งไม่เจอเอ้า
<laughs> กดพุ่งไปดิเฮ้ยทำไมเธอวิ่งเร็วอ๋อเธอใส่ผ้าคลุม
ผ้าคลุม
นี่เดี๋ยวเขาบินไปเลยแล้วกันเขาเป็นผลแสงแบบบินโคตรเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
นี่ไงมาแล้ว เขามาก่อนเธออีก หรือว่าเธออยู่ไหนวะนี่ไงเธอกำลังพุ่งมาเป็นที่เรียบร้อยมาเร็ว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 เฮ้ยพุ่งมาแล้วป่ะเฮ้ยมันตอนเช้าแล้วมันไม่ใช่ถิ่นเขาแล้วเธอ
ไป
ทำไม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  นี่ เฮ้ย ทำไมไอ้นี่ไม่โดนทำไมมันใช้ skill ไม่โดน
เอาแล้วกูไปไหนอ่ะ
ไถได้ปะ โอ้ไถไม่ได้วะ แสดงว่ามันต้องตีแบบใกล้ๆมากๆเอาล่ะเธอเดี๋ยวเขาจะปล่อยให้เธอตีเลยนะเนี่ยเลือดเหลือแบบว่าเท่านี้เดี๋ยวเขาจะปล่อยให้เธอตีเลยเธอจะได้แบบได้ผลนะ
ใช่ไม่ใช่อยู่ดีเธอเด้งมาเธอได้
เฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไงเขาตีนิดเดียวเอง
<laughs>
นี่200 damage เองใช้ skill ด้วยดิเธอ ไม่กูหมายถึง skill หมัดมึงอะ
ก็ใช้อยู่นี่ไง
นั่นแหละ นี่เขาจะใช้ Spiky Trident ในการจบเว้ยเธอแล้วเขาก็จะปล่อยเธอแบบดูเลยอะอ่ะล่วงเนี่ยเดี๋ยวแบบว่าตีโรงงานเสร็จแล้วเดี๋ยวไปตามหาผลต่อมันอยู่ประมาณตั้ง500 เมตรอะเธอไปเลยเธอ
โอเค
ใช้ skill ด้วยเลย
ใช้อยู่
หมายถึง skill ดาบอะ
เฮ้ย
<laughs> เธอลอง skill ดาบดูไม่ลองอ่ะไม่ลอง skill ดาบหน่อยเหรอ เนี่ยมึงได้แล้วเป็นไงได้ผลอะไรอ่ะเขาว่าต้องเป็นผลดีขอเถอะ ขอเธอเป็นผลดี ทำไมมันต้องเป็นผลกากด้วยวะหรือเราไม่มีดวงวะเธอไอ้นี่เดี๋ยวเขากินเลยเนี่ยเป็นสปริงเอ้ยสปริงไปตามหาผลด้วยเธอเดี๋ยวเขาไปตามหาผลก่อนเธอจะรออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เขาตามเธอไม่ทัน
กูน่าจะเก็บผลแสงไว้ก่อนนะเนี่ย กูไม่มี skill อะไรที่มันสามารถแบบพุ่งได้เลยอะ อย่าบอกนะว่าเกิดที่เดิมที่เดิมแน่ๆเลยเกาะหิมะที่เดิมเลยเธอเขาว่าผลเดิมแน่เลยวะอาจจะเป็นผลกากก็ได้นะถ้าเป็นผลกากมานี่แปลว่าเราต้องหมั่นทำบุญเยอะๆบ้างแล้ว
ไม่
เกิดที่เดิมด้วย
โอ้
เกิดที่เดิมด้วย
เอาผลดีแล้วไหม
ผลกากไอ้โอ้ ผลชอบเธอผลกาก
เจ็ด
ไม่โหดอ่ะไม่ดีเลยนะกูว่าพอดีกว่าเธอรู้สึกว่าตียิ่งตีแม่งยิ่งเกลือว่ะเราไม่ควรที่จะตีต่อแล้วเนี่ยเธอเราควรที่จะพอเว้ย
โหดจังอ่ะ ใช่ใช่เราควรหยุดแค่นี้
แม่งทำไมดูแบบว่าดูคลิปของคนอื่นนะเธอโอ้เป็นไงครับได้ผลมังกรเป็นไงครับได้ผลพระโอ้ได้ผลพิษนะได้ผลพริกมัมนะแล้วดูเราดิเธอนี่ไงเธอผลที่ได้มาเนี่ยผลจะได้จากการหาเนี่ยเธอดูดิ
กินดิ
ได้ กินละอ่ะ อ๋อนี่ต้อง dance เนี่ย dance อะไรอะเธอไปไหนอะอ้าวโอเค
เขาหลุด <laughs>
สำหรับในครั้งนี้นะครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับพอแล้วนะครับผมขี้เกียจตามหาแล้วบางทีมันก็ท้อนะครับผมเอาล่ะสำหรับในครั้งนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมเจอกันใหม่ครั้งหน้า see you again นะครับผมแฮ่